สาวอารมณ์ดีเปิดที่มาหนี้สิบล้าน ตั้งเป้าปลดเกลี้ยงไม่เกินสองปี ทั้งสวยทั้งรวยแถมยังเก่งขยันทำงานสุดๆขนาดนี้ใครจะคิดว่าสาวอารมณ์ดี ต้นหอมศกุนตลา จะมีหนี้สินกว่าสิบล้านบาททั้งทีเธอมีงานทำแทบทุกวัน ล่าสุดดีเจต้นหอมได้เปิดที่มาหนี้สิบล้านผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่าเป็นหนี้จากการทำธุรกิจ และเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเธอคืออยากมีเงินหนึ่งร้อยล้านในบัญชีซึ่งเป็นฝันที่ไกลมาก เลยคิดว่าถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ฝันนี้คงไม่มีทางเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินหนึ่งร้อย ล้านก็ต้องลงทุนสิบล้านก่อน พอเราเป็นผู้ประกอบการก็ต้องมีการสต็อกสินค้า และที่กล้าประกาศว่าตัวเองเป็นหนี้สิบล้าน เพราะรู้สึกว่ามันสะใจกับชีวิต มันทำให้เราขยันทำทุกอย่าง ซึ่งตั้งเป้าปลดหนี้ให้ได้ไม่เกินสองปี